สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินดี Channel นะคะ วันนี้เรามาเที่ยวบ้านเพื่อนค่ะ มาเจอสิ่งนี้พอดีค่ะ ของตากแห้งค่ะ มีอะไรบ้าง เม็ดกาแฟค่ะ อันนี้คือเม็ดกาแฟตากแห้งนะคะ แม่ของเพื่อนทำค่ะ เราก็เลยแอบมาถ่าย ดูหน้าตาว่าเม็ดกาแฟตากแห้งเป็นยังไง
เดี๋ยวจะถามถามแม่ก่อนว่าโลเท่าไหร่
นี่ค่ะ เรารู้สึกสนใจมากแล้วเราจะซื้อไป
เผื่อเอาแบบไปทำเป็นขั่วอย่างเงี้ยนะไว้
ลองซื้อไปเพื่อลองคั่วค่ะ
ทำคลิปคั่วกาแฟ
ทดลองคั่ว แต่วันนี้ขอมานั่งดูคุณแม่เขาทำก่อนที่จะขึ้นตากก่อนค่ะ วันนี้ก็ตัวนี้ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงค่ะ
เก็บได้อย่างเยอะ
เนี่ยค่ะ คุณแม่เขาขยันมาก คุณแม่เพื่อนนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ พริกกะเหรี่ยง พริกที่เผ็ดมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแม่ทำเม็ดกาแฟเตรียมตากแห้งกันค่ะนี่ค่ะ
สีที่ว่าเก็บมาสีแดงสีแดงต้องซุกก่อนใช่ไหม
จะสุกแดงจ้ะเนี่ยสุกแดงแล้วก็พอพอมาก็มา บุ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 ให้มันแตก
อืมเอาอะไรบุ๊บ
เอาเอาคก สากนี่แหละทำเยอะเยอะเยอะ
อ๋อทำเบาๆ
จับเบาๆให้มัน
ไม่งั้นเม็ดมันก็
จับไม่งั้นมันจะแตกมันจะไม่งั้นไอ้พวกนี้มันก็จะแตกไปด้วยใช่ไหมล่ะถ้ามันทำแรงก็ไม่ได้มันจะแตก
นั่นเนาะ ค่อยๆเอาสากอันนั้นเอาบุบเอา
จ้ะเอาสากสากสากคุกโบะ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 
อืม
เอาสากไม้แต่เป็นโคกโคกหินไม่ให้มันลื่น
อืม
แล้วก็สากไม้ โบะโบะโบะเบาเพราะมันแตกแล้วเรามานั่งคัดจ้ะ
แม่เก็บเองมั้ยนะ
เก็บเก็บมาแล้วก็มานั่งทำ
อืม
ทำไม่ได้หลายนั่นแหละ
เขาขายเขาขายโลเท่าไหร่
แบบนี้เขาบอกว่าโลละหกเจ็ดสิบ
ประมาณ อืม
ถ้าถ้าอย่างอย่าง ตามตามราคาจากโรงงานเขาจะมาเป็นขั้นตอนถ้าลูกสดที่เก็บเก็บแดงๆนี่โลละสิบบาท
อืม
แต่พอตากแห้งนี่โลละสามสิบนี่ตากแห้งดำๆลูกลูกแบบเนี้ยเอาไปตากเฉยๆ
อืม
โลละสามสิบ แต่พอมามาทำแบบนี้จะเป็นหกสิบถึงเจ็ดสิบบาท
เข้ามารับเองนี่ที่เดี๋ยว
เขาก็ตั้งราคาให้
อันนี้อันเนี้ย เดี๋ยวนะเม็ดเม็ดเดี๋ยวเออ แบบนี้อันนี้ที่ตากแห้งแล้วโลละ
ไหน จากตากแห้งแล้วเขาเขาเขาตั้งราคาหกสิบถึงเจ็ดสิบบาทอย่างเงี้ย
อืม
อย่างเขาไปขายอย่างบริษัทเขาบอกเขาจะมาซื้อแต่ว่าปีนี้นะเขาเขาจะมาซื้อแต่ไม่มีคนขายให้ค่ะ
อืม
คนละนิดมันมันขายไม่ได้มันมีแต่คนอยากกินเอง
มันได้น้อย อืม
มันเพิ่งออก เขาเขาเพิ่งจะออกกันคนละนิดละหน่อยเขาจะมาเขาก็ไม่คุ้มค่าไม่คุ้มค่าที่จะวิ่งมาเอา
เออ เองทำได้ไม่ได้เนาะ
จ้ะบริษัทมันแต่ว่าของแม่แต่คนเนี่ยมีคนตายที่เขาเข้าบ้านเขาอยู่ซะซัดทำเขาทำของเขาเอง
แต่ แต่ต้องตากแห้งเหมือนข้าวเปลือกอะไรเงี้ยนะ
จ้ะแต่ต้องจ้ะจ้ะ ต้องตาก
เออไม่ได้พาไปไหนดอกมาหาแม่นี่แหละมาดูสวนกาแฟแล้วมาต่อเรื่องกาแฟนี่แหละ กินข้าวไม่ตรงเวลาติ
ใช่ กินบ้างไม่กินบ้างกินกินเหมือนกันแต่กินกินไม่แน่นอน
อืม เออเออ แห้งแล้วก็จะเอาไปสีเหมือนสีเขาเลยนะ
จ้ะ
อืม
แห้งแล้วก็สี แต่บดเหมือนเดิมก็ได้ถ้าจะกินเองก็เอาไปไปใส่ครกบดเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเก่าอ่ะ
อืมทำยังไงนะถ้าเราทำกินเองเอาไปคั่วก่อน
ใส่ ก็ตากตากแห้งจ้ะเอาไปคั่วคั่วแล้วก็ใส่เครื่องมันจะมีมันจะมีเครื่องบดนะน้องชายเขามี
เป็นเม็ดแบบนี้ก่อนตากแห้ง
มันมีอยู่พวกน้องสองคนมันพากันมีคนละเครื่องบดเครื่องชงด้วยเครื่องบดด้วย
อืม อืม
ก็ต้องคั่ว
ไปคั่วก่อน
คั่วให้มันหอมจ้ะ
คั่วให้หอมแล้วก็ไปบด
คั่วให้หอมแล้วก็ไปบด ใส่เครื่องบดเนี่ยใส่เครื่องมันจะมี
เครื่องปั่นธรรมดาได้ไหม
ได้แต่ว่ามันมันมันหยาบเนาะ
อืม
ถ้าเครื่องบดของมันอะอย่างราคาแพงๆจะบดป่นมาเลย
จะละเอียด อืม
ทีนี้เครื่องชงมันก็จะมีมันก็จะมีถ้วยชงแล้วก็มีของกดแล้วก็ไปไปใส่เครื่องชงมันจะมีน้ำร้อนของมันในตัวเนาะแล้วกดลงมา
อืมอืมอืมอ๋อนึกออกแล้ว
จ้ะ
อืมอืม
กดลงมาก็จะเห็นเนาะที่พวกที่เขาซื้อเม็ดมากินน่ะซื้อเขาเที่ว่า
จ้ะ คั่วก็คั่วธรรมดานี่แหละใช่ไหม
นั่นแหละ จ้ะเม็ดสำเร็จเม็ดสำเร็จที่เขาทำใส่ซองมาที่คั่วมาแล้ว
อืม
แต่ว่าที่แม่ไปดูนะเห็นเห็นมันอ่ะมันจะคั่วสองอย่างสองสองสองสายพันธุ์ผสมกัน
อืม อืมอันนี้พันธุ์อะไรนะที่แม่ปลูก
อาราบิก้าโรบัสต้า แม่แม่ปลูกผสมสองอย่างเหมือนกัน
อะไรก็อะไร
โรโรบัสโรบัสต้า
กับ
โรบัสต้านี่ลูกใจที่ใบยาวๆสูงสูงต้นสูงน่ะ
อืม
อันนี้อาราบิก้าต้นต้นที่ใบใบหน่อยๆปลูกด้านหน้าด้านหลังไง
อืม
ปลูกทั้งสองสายพันธุ์ อย่างบริษัท
โรบัสต้าป่ะเนี่ย
โรบัสต้าอาราบิก้า
กับ อาราบิก้า
จ้ะ
อืม
อาราบิก้าปลูกก่อนที่แม่ปลูกต้นเล็กๆนี่ทีนี้พอพอดีทางบริษัทเขาบอกว่ามันต้องปลูกโรบัสต้าไปด้วย
อืม อืม
แต่เดี๋ยวเวลาเก็บเนี่ยให้เก็บแยกกันเพราะเม็ดมันจะไม่เท่ากัน
แต่เวลาเข้าไปทำเข้าผสมกัน
จ้ะเวลาทำเสร็จแล้วคั่วเสร็จแล้วเขาจะชั่งผสมเท่าๆใส่เท่ากันแล้วก็มามาบดผสมกินน่ะ
อืม สัดส่วน ให้มันหอมๆใช่ไหม
ได้มันจะหอมมันจะอร่อยค่ะ
อืม
หลังจากคุยกับแม่นะคะ เรื่องของการตากแห้งกาแฟแล้วก็ราคาวิธีการบดการคั่วต่างๆแล้วนะคะ เราก็อุดหนุนแม่มาอย่างละครึ่งกิโลกรัมค่ะโรบัสต้ากับอาราบิก้าค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปซ้อมคั่วกาแฟให้ดูกันค่ะ ตามไปดูในกาแฟคั่ว อี พี สองนะคะสำหรับวันนี้กินดีต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ